หลิวไต้หวัน ชื่อพื้นเมือง หลิวไต้หวัน ชื่อวิทยาศาสตร์ Cuphea hyssopifoliia Kunth. ชื่อวงศ์ Lythraceae ลักษณะวิสัยไม้พุ่ม ลักษณะเด่นของพืชลักษณะของต้น ไม้พุ่มเตี้ย สูง 30-80 เซนติเมตร กิ่งก้านมีขนสั้น กิ่งแตกออกจากกิ่งหลักสองข้างและแผ่ออกตรงข้ามกัน เนื้อไม้ค่อนข้างเหนียว มีลักษณะเป็นใบเดี่ยว รูปรีหรือรูปใบหอก ขอบใบเรียบ สีเขียวเข้มหรือสีเขียวสด ใบมีขนาดเล็กถึงกลาง และมักมีความหนาหรือมีเนื้อใบที่ค่อนข้างเหนียวเล็กน้อย ดอกมีลักษณะเด่นที่สวยงามและมีสีสันสดใส ดอกมีขนาดเล็กและมักออกเป็นช่อ ดอกมีสีชมพู ม่วง หรือขาว สีสันของดอกทำให้มันเป็นพืชที่นิยมปลูกเพื่อประดับในสวนหรือในพื้นที่ที่ต้องการความสวยงาม โดยดอกจะออกเป็นจำนวนมากตลอดฤดูร้อนและฤดูใบไม้ผลิ เจริญเติบโตได้ดีในดินที่ระบายน้ำดี และมีแสงแดดส่องถึงเต็มที่มักเจริญเติบโตได้ดีในสภาพอากาศอบอุ่นและสามารถทนต่อความแห้งแล้ง บริเวณที่พบหน้าตึก 20 คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี